ครับสวัสดีครับ ในนามสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ร่วมกับสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษามุ่งมั่นในการที่จะจัดการศึกษาและกระทำการวิจัยเพื่อสร้างนวัตกรรม ใหม่ๆให้เกิดขึ้นในวงการศึกษา ในโอกาสที่จะจัดให้มีการประชุมทางวิชาการ การวิจัยทางการศึกษาระดับชาติครั้งที่ 16 ในครั้งนี้ในการดำเนินการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครูและคนไทยพวกเราทุกคน เพราะว่าเพื่อให้เกิดผู้เรียนรู้ผู้ร่วมสร้างสรรค์ผู้สร้างนวัตกรรมและเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งของชาติในการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศชาติต่อไปในอนาคต จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการ พัฒนาการศึกษาให้เกิดความเจริญก้าวหน้าอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยใช้นวัตกรรมเป็นตัวขับเคลื่อน การดำเนินงานให้เกิดกระบวนการ วิจัย เป็นฐานเพื่อสืบสานการเรียนรู้ของคนไทยอย่างยั่งยืนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจึงขอเชิญชวนครูและบุคลากรตลอดจน บุคคลที่เกี่ยวข้องทางการศึกษานะครับได้ร่วม งานในครั้งนี้มุ่งที่จะ ทำให้เกิดทักษะคือหนึ่งการพัฒนาทักษะการวิจัยพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมๆกันโดยใช้ครูเป็นกระบวนการวิจัย เพื่อคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาและการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพกับผู้เรียนสูงสุด โดยเฉพาะในห้วงเวลาของโควิดขณะนี้การประชุมทางวิชาการ การวิจัยทางการศึกษากล้าเปลี่ยนกล้าสร้างสรรค์ยกระดับคุณภาพการศึกษาไทยครั้งที่ 16 จัดในรูปแบบออนไลน์งานนั้นจึงขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านได้เข้ามาเรียนรู้และแลกเปลี่ยนในการจัดสัมมนาครั้งนี้ซึ่งคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการจัดการศึกษาในยุคที่มีการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคดิจิทัลหากท่านสนใจนะครับที่จะเข้าร่วม ซึ่งท่านสามารถติดต่อทางเว็บไซต์ ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับแล้วพบกันในวันที่ 26-27 สิงหาคม 2564 นี้นะครับ